มะเขือเทศปีนี้มีหลายสายพันธุ์เลยค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยแป๊บเดียวเขากินหญ้าตรงนี้หมดเลยนะคะ ภายใน3 วัน
สวัสดีครับ This is how you cook big corn right there.
Papa, you like to cook?
Mm-hmm.
เนี่ยทีมชอบทำอาหารนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับส้มในช่องแม่บ้านแคลิฟอร์เนียนะคะ วันนี้ส้มและทีมหยุดงานนะคะ อากาศครึ้มๆเหมือนฝนจะตกนะคะ แต่วันนี้พยากรณ์อากาศบอกว่าฝนไม่ตกนะคะ จะตกวันพรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวมาดูว่าเราทำกิจกรรมอะไรกันนะคะวันนี้
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้ทีมก็ช่วย ส้มทำสวนแล้วก็ตกแต่งบ้านนะคะ เราไม่ได้ไปทำงานแต่ว่าอากาศครึ้มๆเนาะ พรุ่งนี้ส้มคิดว่าไม่ได้ไปขายผักเพราะว่า มันฝนตกค่ะ ฝนจะตกนี่เลย ว้าว คือจ้าป๊าป๊า ตอนเช้าๆไปตกปลามานะคะน่าเห็นไหมเลอะหมดเลย <laughs> ตอนนี้มาก็กลับบ้านมาทำสวนเนาะตกปลาไม่ได้สักตัวเลยนะคะ ได้แต่แหนแดงเนาะได้แต่แหนแดงมาจะเอามา เลี้ยงไว้เพื่อให้อาหารไก่ นี่ก็จะเป็นหลังบ้านของส้มนะคะ ก็จะรกๆหน่อย เต็มไปด้วย อุปกรณ์การ ทำผักนะคะ ผักเนาะ นี่นะคะกำลังแยกต้นกล้าผักอยู่ตอนนี้ อันนี้คือต้นโคลบี้นะคะ หัวโคลบี้สีม่วง และนี่ก็จะเป็น หลังบ้านของส้มตอนนี้นะคะ เต็มไปด้วยหญ้าเนาะยังไม่ทันได้ถอนหญ้านะคะ น้องไก่อยู่ข้างหลังตรงนู้น แต่น้องเป็ดอยู่ตรงนี้นะคะ ย้ายมากินหญ้าให้เขากินหญ้าตรงทางเดินนี้เนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็ย้ายไปเรื่อยๆ ตรงไหนหญ้าหมด ก็จะย้ายไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยแป๊บเดียวเขากินหญ้าตรงนี้หมดเลยนะคะ ภายใน3 วันเนี่ยทุกคนแล้วก็ย้ายไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปกินหญ้าตรงนู้นอีก <laughs> ตัวช่วยขจัดหญ้านะคะ หลายๆอาทิตย์ที่ผ่านมาส้มก็ยุ่งๆอยู่นะคะ กับการตอนกิ่งไอ้ต้นมะนาวต้นเลมอนนะคะ แล้วก็ต้นไอ้มะเดื่อฝรั่งเนาะหลายท่านสั่งไว้นะคะ แล้วก็ไปทำงานด้วยเนาะและส้มจะพามาดูว่าในเรือนเขียวของส้มมันเป็นยังไงนะคะ หมายถึงว่า greenhouse เนาะ หลายๆท่านที่ติดตามก็คงจะทราบว่าส้ม เพาะต้นกล้าผักขายนะคะ ส่งขายทั่วทุกรัฐเนาะ อันนี้น่าจะเข้ามาเป็นปีที่2ที่3แล้วค่ะ เริ่มดีขึ้นทุกๆปี ส้มก็ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจและสนับสนุน ส้มและทีมเสมอมาเลยนะคะ นี่ <laughs> อันไหนที่ส้มซื้อมาจากคนอื่น ส้มก็ขายต่อไปแพงหน่อยนะคะ แต่ว่าอันไหนที่ส้มทำเองผลิตเองได้ขายถูกมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะยุ่งๆอยู่กับอันนี้แหละเตรียมพร้อมที่จะขายหน้าร้อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตำลึงเนาะตำลึงสวยมากเลยขนาดอากาศแบบ10องศา9องศาตำลึงยังสวยอยู่ อันนี้ก็จะเป็นพวกโหระพาแมงลักนะคะ ขึ้นมาเรื่อยๆนะ ขึ้นเร็วมากเลยค่ะ จนไม่มีที่ใส่อยู่แล้วทุกคน นี่นะคะ นี่เลยมะเขือเทศปีนี้มีหลายสายพันธุ์เลยค่ะ อันนั้นก็จะเป็น mustard green หรือว่าผักกาดเขียวเนาะผักกาดเขียวนะคะ มีมะเขืออะไรเยอะแยะเลยนะคะ มาพริกก็เริ่มมีแล้วเนาะตอนนี้ นี่นะคะ วันนี้วันหยุดส้มใช้เวลาให้คุ้มค่ามากเลย เพราะว่าส้มชอบอยู่หลังบ้านนะคะ ถึงจะหนาวแค่ไหนส้มก็อยู่หลังบ้านเนาะเพราะว่าถ้าฝนไม่ตกแล้วสู้ตายนะคะ สู้ตายถ้าฝนไม่ตก สำหรับโคลาบี้เขาอยู่หน้าหนาวนะคะ เขาเป็นพืชหน้าหนาวเนาะส้มก็จะเอาไว้ข้างนอกเนี่ยแหละ ไม่ต้องเอาไว้ใน greenhouse นะคะ แต่ว่าฝนมันจะตกอยู่เนาะก็เลยเอาไว้ในถาดแบบนี้นะคะ ไม่ต้องให้น้ำมันขังเนาะส้มชอบหัวฉีดอันนี้มากเลย ซื้อมาจากโฮมดีโปนะคะ มันปรับระดับได้ นี่มันทำให้น้ำค่อยๆหยดก็ได้ มันปรับระดับได้ยังไงมาดูกันนะคะ ก็คืออันนี้เราไม่ต้องเดินไปเราไม่ต้องเดินไปปิดน้ำที่ก๊อกเลยนะคะ นี่มันเปิดเองตรงนี้เลยเนาะนี่เปิดปิดเองตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็มันจะมีบอกว่าใช้อะไรบ้างมันมีตั้งแบบ7-8ระบบนะคะ นี่ อันนี้นี่ไง shower นะคะ mist ก็คือแบบว่าเป็นฝอยๆเนาะ soaker นี่นะคะ แบบนี้เลย โคนนี่เลยกระจายพุ่งเลยนะคะ ฟูโนน โด่งไปเลย <laughs> flat นี่เป็นแบบนี้นะคะ Center นะคะ นี่ เจ็ตดูเจ็ตนะคะ พุ่งเลย นี่ <laughs> สนุกมากเลยค่ะ นี่อยากได้แบบไหนนะคะ แต่ส้มชอบแบบ shower นี่นะคะ นี่มันเป็นแบบนี้ เราจะทำให้มันค่อยๆลงก็ได้ แบบว่าค่อยๆแบบนี้นะคะ แบบว่า ชอบมาก <laughs> ตอนนี้ก็บ่าย 2กว่าแล้วนะคะบ่าย 2ครึ่งเนาะยังไม่ทันได้กินข้าวเช้าและข้าวเที่ยงนะคะ เดี๋ยวส้มจะทำอาหารให้ทีมกินก่อน เมนูวันนี้ก็จะเป็นหมูย่างนะคะ อันนี้ส้มหมักไว้นานแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ในช่องแช่แข็งนานแล้ว แล้วก็เอาออกมาละลาย แล้วก็มีมันฝรั่ง แล้วก็จะทำเมนูมันฝรั่งกันด้วย พอดีทีมเข้ามาในบ้านส้มก็เลยให้ทีมทำอาหารให้กินเลยนะคะ เพราะว่าเขาทำอร่อยกว่าส้มเนาะอาหารฝรั่ง
Otherwise, you take a fork.
ทีมก็จะจิ้มมันฝรั่งด้วยส้อมนะคะ แล้วก็ราดด้วยน้ำมันมะกอกค่ะ จากนั้นก็ใส่ผงกระเทียมลงไปเนาะ อันนี้เป็นการทำอาหารของทีมวันนี้เราก็มีแครอทในตู้เย็นด้วยนะคะ ก็จะทำเมนูแครอทด้วยค่ะ ก็คือเอาไปฝานเปลือกแล้วก็เอาไปใส่ฟอยล์แล้วก็ย่างเหมือนกันค่ะ
Turn the grill on.
No, I haven't.
Potatoes nice and done. We don't want those grill marks on there.
Nice.
Just sear the outside really quick. This is how you cook good pork right there.
Mm.
The only crystal clear, odorless spray that kills fungus.
Got a nice crust on the bottom.
อาหารของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับอีกแล้วนะคะ นี่นะคะ อาหารของเรา มันฝรั่งข้าวโพดนะคะ แล้วก็แครอทเนาะ นี่ก็เป็นเนื้อนะคะ มาค่ะทุกคนมากินข้าวด้วยกัน
Come eat together.
Come eat together.
She steals my pillows again.
It's not for food right now.
Mm. Nice and juicy.
Yeah. Can I try yours?
No.
Yes. Eat it anyway. It's really good.
No, I made it.
Very good. อร่อยมากๆเลยค่ะอาหารเราวันนี้ อร่อย
อร่อย
<laughs>
สวย อร่อย
สวยอร่อย ว้าว
แม่บ้าน
แม่บ้าน What does แม่บ้าน mean?
Housewife.
Housewife. วันไหนที่ส้มทำงานนอกบ้านอย่างเช่นทำสวนนะคะ แล้วก็ทีมก็จะเป็นคนทำอาหารเนาะนี่นะคะ เขาชอบทำอาหารทีมชอบทำอาหารมากเลย Papa, you like to cook?
Mm-hmm.
เนี่ยทีมชอบทำอาหารนะคะ วันหยุดงานเราก็จะชอบทำสวนแล้วก็ตกแต่งบ้านนะคะ แล้วก็ทำอาหารด้วยกันเนาะทุกคน นี่ก็จะเป็นชีวิตของเราปัจจุบันนี้นะคะ ก็ทำงานแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็มาเจอกันค่ะ ทุกคนเสาร์อาทิตย์ก็อยู่ร่วมกันเนาะส่วนมากจะทำทุกอย่างด้วยกันตลอดนะคะ
Right?
Wow.
But it's super, super salty.
You gonna eat it? ทีมกินหนังมันด้วย มันฝรั่ง Is it good? Let me try it.
It's too salty. This part's just too salty.
กรอบเลย หนังมันฝรั่ง ไม่หนังเปลือกมันฝรั่งไม่เกลือ
It is. It's just too salty.
<laughs>
If you do it right, it's not too salty and it's really, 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 really good.
ว้าว
This is what we're doing today. Hope y'all are enjoying yourselves. Peace!
ทีมอยากให้ส้มบอกว่านี่ก็เป็นสิ่งที่เราทำวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะสนุกนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและเป็นกำลังใจให้ส้มและทีมเสมอมาจ้า วันนี้ส้มกับทีมก็ขออัปเดตชีวิตไว้เพียงเท่านี้เนาะ เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Potato สวัสดีครับ
แมง Potato Mango สวัสดีครับ